ใช่
ไม่เข้าใจเหรอวะ
ใช่กูเข้าใจ
ปากยังลั่น เหี้ย
เร็วหน่อยน้องเร็วหน่อย
โอ้ย
เดี๋ยวกูเปิดเพลงให้ท่านผู้ชมรอดีกว่า นี่ไงเอเปกมาแล้วอย่างไวเลย
นะใช่เหรอ
อืม เนี่ยเดี๋ยวกูเอาลิงก์ให้ดู
นะใช่เหรอ เอเวอา อันนี้ โอเค
มาแล้วก็บอก เดี๋ยวกูไปอยู่ห้องยิงคนรอ FPS แม่งไม่โชว์ เอ้าอะไรวะ
กูต้องออกจากเกมก่อนดีว่าสัตว์เอ้ย
ทำไมวะ
ไม่งั้นมันตั้งค่าไม่ได้
อืม
เอ้ยก๊อปลิงก์ stream ก่อนไอ้เหี้ย เดิดบอร์ด
เล่นรอนะจ๊ะ
กูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้ว
ไม่กูวอร์มรอ
กูเหลือแค่ stream อ๋อ warm มึง warm แค่ไหนมึงก็ไม่เก่งแล้วว่ะไอ้เหี้ย
นี้
ไม่ทำแอค แอคเกินไอ้เหี้ย เข้าไปดู stream ด้วยนี่ เหี้ยเลย
มีฮอปโชว์เลย
เย็ด บีฮอปนี่มึงใช้ปุ่มไออันนี้อ่ะ
อะไร
ลูกกิ้งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่มันเอาเลื่อนตรงกลางเมาส์อ่ะ
อืมวิ่งสกอร์เมาส์
ใช่ใช่สกอร์เมาส์
ทำไม
ก็ อันนั้นเฉย เย็ด ข้างล่างมีบอกสเปคด้วย
สเปคไม่แรง
FC พี่น็อตเลยค่ะ FC อ่า
คอมเมนต์ทำที่อะไร
ก็เป็น FC คอมเมนต์ไม่ได้อะ
ฮะ
เป็น FC กูเป็น FC มึงกูคอมเมนต์ไม่ได้เลยดิ
ได้ได้
เหี้ยนี่จริงๆเลยนะ
มันเข้ามาแล้วเหรอ
ใช่
แล้วมึงตั้งค่าอะไรเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยเหลือแค่เปิด stream อย่างเดียว
กูจะได้นั่งเล่นรอ เย้ดาวกระจายสวย
มึงต้องสอนกูตั้งแต่ต้นเลยนะกูพูดแค่นี้กูจำการเล่นไม่ได้ละ
เอ้า อเวน
ไอ้ ไอ้สัตว์ ตอนนั้นที่กูกลับมาเล่นกูเหวเลยอะ มันจะเป็นว่าน้อง
เอายิงโคตรมั่วเลย ฟังดูกูใน stream ดิที่จริงโคตรมั่ว
เออ สามอย่าง
โดดเป็นจิงโจ้
ไม่หยอด กูพร้อมเล่นแล้วน้องชาย
เข้ามา
เข้ามาพ่อกูนะ จัดเงิน ปากยังลั่น ไอ้นี่ยังไม่ออกมาอีกนะ
อ่า มาแล้วน้อง เชิญมาดิเฮ้ย
ให้กูเชิญ
ตอนแรกกูก็คิดว่าแบบมันจะ stream
กูเชิญไปแล้ว
Apex ไม่ได้ไงกดแล้ว
กูเชิญไปแล้ว
กูกดไปแล้ว กดเริ่มดิเฮ้ย ลีลาวะ
โหมดอะไรวะเนี่ยมีดูโอด้วยเหรอป้ากดดูโอดิ
มาดิ
แรงเหรอเอาแรงด้วยไหม
แล้วแต่
กูกลัวมันไม่ตึง
เยสเยส มาดิ
อยากเจอแบบตึงๆอะไรเงี้ย ตึงๆแบบหันเล่นน่ะกูหันเล่นน่ะแล้วอยากเจอแบบตึง
อืม
ๆอยากเจอแบบ แรนดอมแรง จัง เจริญพร หาห้องไม่เจอเหรอวะเฮ้ย ตาด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้นัท
อะไรอะไร
หาห้องไม่เจอเช้า เช้าเช้าไม่ตึงหรอกพี่อ๋อโอเคครับ ก็ผมก็เพิ่งหัดเล่นครับน้อง อันนี้อายุเท่าไหร่วะกูจะบอกว่าครับน้องกูก็รู้สึกแบบ ยังไงไม่รู้อะ
เขาเรียกมึงพี่มึงเรียกเขาน้อง มันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
เพื่อ เขาอายุเยอะกว่ากูไง ผมหาห้อง สักพักละเขาบอกว่าเขาหาห้องมาสักพักละ อ๋อโอเคครับโอเคครับเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
คนหนึ่ง stream เฟซคนหนึ่ง stream
โอ้ 18 เอง18เองไหมล่ะ
ไอ้ YouTube
เด็กแม่
เอาแล้ว18เอง
<laughs> อายุน่าจะ18มั้ง
อ๋อ
18เองเรียกกูพี่ไปละเย็ดเป็ดเลย ก็บอกแล้วกูไม่อยากพูดว่าครับน้องก็เพราะอย่างเงี้ย
เสียงมึงอาจจะแก่ก็ได้
โอ้โห แรงโพด
ทำไมหาห้องไม่เจอวะ
สิทธิภาพ
GeForce Experience กูไม่ทำงานนะกูว่าทำไม
ก็คือตอนนี้หาห้องไม่เจอ
อืมนั่นแหละ
ยิ่งกดดูโออีก
ยิงก็ไม่เจอ
เออหนักเลย คือแบบหาห้องเจอนี่กรีดเลยนะคือมีกรีดอะ
มึงกรีดให้
ตัดเอ้ย40กว่าคน อีกนาน ไม่เอาแบบลงไปแล้วมันตายเลยนะ อีกนานปะละ กดมองกูเต็มตะละ
พัทรโชคจิตมิตร FC ค่ะ
เฮ้ย
นี่ไงมาละนี่ไง
เชี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กูพูดแค่นี้ว่ามันมาแล้ว
เอฟเฟกกูหน้าจอไม่เต็มอีก เอา
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ
เออมาละกูไม่น่าพับหน้าจอเลยเวน
บัตรฮาว
ใคร
ตัวโปรดกูเลยตัวเฮียเนี่ย
กู
เอ้าทำไมเป็น3อ่ะ
เออมันเป็นสามโหมดแรงเอเวน ไม่ใช่โหมดดูโอมึงอย่าลืม
อ๋อ กูไม่รู้ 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 กูผิดไหมเนี่ย เฮ้ย
ไม่ผิดไม่ผิดกูให้อภัย
เออ
แล้วกูได้ตัวอะไรวะ
ผิดเองอ่ะเตะเลย
เยสกูได้ตัวนี้อ่ะ
ต่อจากนี้คือการเอาจริง โคไอ้เหี้ยดูดิ โคตรน่ากลัวเลย อะไรน่ะ โอ้อะไรเนี่ย
ใช่ปะด่านแรงเหรอกูไม่เคยเล่นเลย
โอ้แล้วจะตามกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย มึงเอ๋อกันปะเนี่ย ตามไอ้น็อต
แล้วกูโดดไหนอะ
โดดไหนก็ได้ ที่มึงคิดว่าเราจะรอดอะ
ได้จัดไป
แต่ไปน็อตใช่ โดดดิ
มาเก็ตเลยละกัน
เออ สวย สวย ลงไหนกูลงด้วย พูดแค่นี้
ถ้ามึงแตก
ก็
ที่ไหนได้
ที่มึงเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ความจริงกูยังไม่ได้ตายไง ที่มันมีคนลงก่อนแล้วอ่ะ เฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ ตายนะ กูตายนะ กูไปหาของข้างนอกเลย ไอ้สันขวาน เอ้ย หาเรื่องตาย เมาโคตรจะเร็วเลยตอนเนี้ย
DPI 800หนึ่งนะ
เออ กูเล่น800มันมึงอ่ะ กูยังไม่ได้ปืน เฮ้ย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้ กูต้องไปเปลี่ยนปุ่มให้มันเป็นกด F กด F ว่ะ กูเปิดประตูแม่งไม่ถนัดเลย
ใช่เหรอ
กูจะแตก โอ้ กู